สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปที่จะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง การเริ่มต้นธุรกิจนะครับ มันเป็น สิบสอง ข้อผิดพลาดนะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นธุรกิจเป็นของตัวเองนะเป็นเริ่มเป็นผู้ประกอบการนะครับ ก็ใครที่เริ่มไปแล้วผ่านไปแล้วหลายปี แล้วธุรกิจยังเป็นเรียกว่ายังดีอยู่ได้เนี่ยก็ถือว่าคุณผ่านพ้นจุดนั้นมาแล้วนะครับ แต่หลายๆคนเนี่ยนะครับที่กำลังอยู่ในช่วงนี้เลยนะฮะ ก็อาจจะมีบางข้อที่ตรงกับคุณนะฮะหรือผมเองเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยผมทำธุรกิจมามาหลายอย่างแล้วแหละนะครับแต่ว่าเรียกว่าประสบความสำเร็จ บ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้างประสบความสำเร็จแต่ตอนหลังขี้เกียจทำแล้วก็มีนะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าธุรกิจเขาเรียกว่าไงอ่า มันไปไม่ได้แล้ว business model ไปไม่ได้ไม่ใช่ว่าเจ๊งนะแต่ว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากผมก็ไม่ทำละนะเพราะว่ามันไปไม่ได้แล้วก็ไม่ทำนะครับ ผมผมเองก็มีหลายๆข้อในสิบสองข้อผิดพลาดเนี้ยนะครับที่มีว่าที่มีที่มีมีมีสิ่งที่ผมทำผิดพลาดไปด้วยนะอันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับก็นะครับวันนี้นะครับจะพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสิบสองข้อผิดพลาดของผู้ประกอบการที่เริ่มต้นทำธุรกิจนะครับน้องๆคนไหนที่เพิ่งเรียนจบอยากจะเริ่มทำธุรกิจหรือน้องๆคนไหนที่เริ่มทำงาน แล้วสักพักนึงแล้วเบื่อกับการทำงานประจำนะฮะอยากที่จะมาทำธุรกิจส่วนตัวก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าสิบสองข้อผิดพลาดนี้นะครับของผู้ประกอบการที่เริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยนะครับ มันมีอะไรบ้างและเราอย่าไปทำแบบนั้นนะอืม อันนี้ตกผลึกมานะฮะทั้งหมดสิบสองข้อ นะครับมันเป็นอย่างนี้นะผมขออนุญาตอ่านเลยแล้วกันนะอย่างที่บอก ทุกครั้งเนี่ยนะฮะจะบอกว่า เนื้อหาสาระผมเอามาจาก เว็บไซต์ของผมเองนะครับ antonio attorney dot com นะครับ อ่ะขออนุญาตเริ่มอ่านกันเลยนะครับ บอกว่าอย่างนี้ไม่แปลกนะครับหากเราจะผิดพลาดในช่วงของการเริ่มต้น นะครับเราอาจจะยังไม่เคยเป็นผู้ประกอบการแบบเต็มตัวนะครับ อาจจะเป็นลูกจ้างมาก่อนนะหรืออาจจะมีความใฝ่ฝันในการทำธุรกิจนั้นๆมาก่อน เราไม่เคยลงสนามจริงๆในฐานะเจ้าของกิจการ วันนี้นะฮะเราจะมาดูกันว่าสิบสองข้อผิดพลาดของผู้ประกอบการมือใหม่ เป็นยังไงบ้างนะอ่ะไปเริ่มกันเลยนะ ข้อแรกเลยนะฮะคือเกือบจะล้มเลิกตั้งแต่แรกนะพอเริ่มมาก็เจออุปสรรคเลยครับ แล้วเราก็เลยคิดว่าเราคงไม่เหมาะกับการเป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเราไม่เหมาะนะบางครั้งคุณอาจจะโดนพรรคพวกเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง สบประมาทคุณว่าคุณทำไม่ได้คุณไม่เหมาะกับการเป็นเจ้าของกิจการนะฉะนั้นนะฮะข้อแรกเลยคุณต้องผ่านมันไปให้ได้ผ่านคำว่า คือผ่านคำว่าไม่เอาแล้วอะ <laughs> คุณต้องเอาต่อคุณต้องมุ่งมั่นต่อนะ คุณต้องมุ่งมั่นที่จะทำมันต่อนะ เริ่มมาเลยก็บางครั้งอ่ะด้วยความคึกคักที่อยากทำธุรกิจ อาจจะคิดอะไรไม่มากพอแต่ว่าในเมื่อคุณเริ่มแล้วคุณต้องไปต่อบางคนเริ่มปั๊บไม่เอาแล้วเว้ย แม่งตรงนี้ไม่ทำดีกว่า ถึงว่าคนก็ถึงบอกไม่ให้มาทำธุรกิจนี้อะไรเงี้ยนะแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดก่อนที่คุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตามคุณต้องเรียนรู้มันมากพอสมควรนะแล้วคุณต้องมั่นใจในการที่จะทำธุรกิจนั้นๆนะเพราะฉะนั้นข้อแรกเนี่ยถ้าเกิดคุณ เตรียมพร้อมเรียนรู้นะครับแล้วก็มั่นใจในการเริ่มต้นทำธุรกิจเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ควรจะมีอยู่ในหัวสมองนะ ข้อนี้นะเขาเรียกว่าเกือบจะล้มเลิกตั้งแต่แรกข้อนี้ไม่ควรจะมีอยู่ในหัวสมองนะ อย่าคิดเลยนะถ้าเกิดคุณเริ่มคุณเริ่มจะทำธุรกิจอะไรก็ตามถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจคุณไม่ต้องทำตั้งแต่แรกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำแล้วต้องมุ่งมั่นทำต่ออย่าเลิกกลางคันนะนี่คือข้อแรกอืม ข้อสองนะฮะอย่าพยายามทำตัวเองให้เป็น ซี อี โอ ให้เร็วเกินไป นะความหมายคือคุณพยายามอยากจะจัดระเบียบให้องค์กรคุณ เร็วเกินไปคือความหมายคือจัดระเบียบไอ้นี่เป็นหัวหน้าแผนกนู่นนี่นั่นแล้วเราอยู่บนสุดเราเป็น ซี อี โอ นะถ้าคุณเพิ่งเริ่มประกอบกิจการเนี่ยคุณอย่าคิดแบบนี้เลยนะคุณอย่าคิดแบบนี้เด็ดขาดว่าไอ้นี่มีหน้าที่ตรงนี้อันนี้หน้าที่นี้แล้วกูอยู่ข้างบนกูเป็นผู้บริหารระดับสูงนะคุณจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าเกิดหลายคนบอกว่าพูดถึง Microsoft นะทุกคนคิดถึง Bill Gates พูดถึง Facebook Mark Zuckerberg หน้า Mark Zuckerberg ลอยมาเลย นะครับที่ผมกำลังจะบอกว่าคุณอย่าพยายามทำตัวให้เป็นแบบนั้นเพราะคุณยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอกองค์กรคุณยังไม่ถึงขั้นนั้นนะ คือ คุณอย่าเพิ่งดึงตัวเองขึ้นไปสูงขนาดนั้น ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นเจ้าของบริษัทนั้นจริงๆก็ตาม คุณต้องเริ่มจากพื้นฐานก่อนนะ ทุกคนที่เป็นนักธุรกิจ นะครับต้องขายของเป็น นะ ทุกคนต้องเป็นนักขายขายสินค้าของคุณขายบริการของคุณคุณต้องเริ่มพื้นฐานที่สุดคือนะระดับพื้นฐานที่สุดของก็คือเป็นนักขาย ในช่วงเริ่มต้นของบริษัทคุณยังคงต้องเป็นนักขาย ไม่ใช่เป็น ซี อี โอ อืม นะในช่วงเริ่มต้นของบริษัทคุณคุณต้องเป็นนักขายไม่ใช่เป็น ซี อี โอ นะฮะ นะครับอันนี้เน้นย้ำเลยนะฮะผมเห็นด้วยตามข้อนี้เลยนะเพราะทุกวันนี้ผมยังต้องขายของบริษัทผมเป็นบริษัทที่ปรึกษาการเงินนะครับชื่อบริษัท Antonio Attorney นะครับ ผมยังต้องขายของผมปิดการขายลูกค้าผมทุกรายนะฮะปิดการขายที่จะให้ลูกค้ามาเซ็นสัญญากับบริษัทผมผมเป็นคนปิดทุกรายนะ ผมยังต้องขายของอยู่นะทุกวันนี้ นะบางครั้งอาจจะเผลอตัวไปเป็น ซี อี โอ อยู่พักหนึ่งแต่ตอนหลังให้ไม่ได้เว้ยเราต้องลงไปคลุกกับลูกน้องอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าขนาดบริษัทผมก็ไม่ใหญ่หรอกแต่ว่ามันก็มีทีมงานอยู่ประมาณ หกเจ็ด คนน่ะ ก็ถือว่าเยอะนะฮะเออเพราะฉะนั้น หกเจ็ด คนที่ผมก็ยังต้องไปคลุกคลุกคลีอยู่กับพวกเขาทำงานร่วมกับพวกเขาต่อไม่ใช่ว่าตัวเองเป็น ซี อี โอ นะไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นข้อสองคืออย่าพยายามทำตัวเป็น ซี อี โอ ให้เร็วเกินไป คุณยังไม่ถึงเวลานั้นนะครับเพราะคุณเพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจเองนะ โอเคต่อมานะครับข้อสามบอกว่า พยายามหาคำแนะนำจากคนหลายคนมากเกินไปอันนี้คืออย่าทำไง อันนี้คือข้อผิดพลาดเนี่ยข้อผิดพลาดคือคุณพยายามหาคำแนะนำจากคนหลายคนมากเกินไป นะคำแนะนำก็ดีนะ นะมีความคิดเห็นหลากหลายจากหลายมุมมองแต่ถ้าคุณพยายามที่จะขอคำแนะนำจากผู้คนต่างๆมากมายเกินไปเนี่ยนะครับ สุดท้ายเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากมันเลย มันเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของแต่ละคน ถูกหรือเปล่าไม่รู้ หรืออาจจะผิดก็ได้นะครับคุณต้องค่อยประมวลผล และพยายามอย่าไปเสาะแสวงหาคำแนะนำต่างๆให้มันมากเกินความจำเป็น ไม่ใช่เจอใครพี่ทำยังไงดีนู่นทำนี่มันไม่ต้องขนาดนั้น ไม่ต้องขนาดนั้นนี่คือข้อที่สามนะข้อที่สี่ เกี่ยวเนื่องกับข้อที่สามคือ ไม่รู้จะขอคำแนะนำอย่างไรนะเขาบอกว่าคุณจะต้องหาคนที่คิดว่าคุณเห็นตัวอย่างที่ดีจากเขา เห็นเขาประสบความสำเร็จในชีวิตหรือประสบความสำเร็จในธุรกิจคุณต้องถามและเริ่มเริ่มถามด้วยว่าทำอย่างไรคุณทำยอดขายได้ ด้วยวิธีการอย่างไร คุณบริหารงานขายของคุณด้วยวิธีการอย่างไร คุณต้องมีคำถามที่ถามแล้วเกิดประโยชน์กับตัวคุณเองมากที่สุด เลือกคนที่คุณควรจะได้รับคำแนะนำจากเขานะครับข้อสามกับข้อสี่นี้เชื่อมโยงกัน นะ ข้อที่ห้านะฮะ การบังคับกับการมีอิทธิพลกับทีมงานนะ การบังคับ กับการมีอิทธิพลกับทีมงานนะคุณจะเลือกตัวไหนนะบอกว่าคุณต้องอย่าพยายามบังคับให้ลูกน้องคุณต้องทำนู่นทำนี่ สร้างยอดขายให้กับบริษัท คุณต้องทำแบบนั้นสิคุณต้องทำแบบนี้สินะแทนที่จะใช้การบังคับคุณต้องใช้ความเป็นผู้นำของคุณและโน้มน้าวพวกเขาเหล่านั้นให้เชื่อมั่นในตัวคุณมั่นใจในสิ่งที่คุณกำลังต้องการให้พวกเขาทำ นะคุณต้องปลุกเร้า motivation นะ เจ้านายต้องคึกก่อนเจ้านายต้องคึกคักนะเจ้านายไม่คึกคักลูกน้องก็ไม่คึกคักกันไปด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าคุณต้องมีอิทธิพลกับทีมงานมากกว่าการใช้คำใช้กฎ กฎบังคับนะคุณต้องมีอิทธิพล ด้วยด้วยด้วยพลังของคุณเองออกไปให้เขาเห็นนะครับนี่คือข้อที่ห้านะครับ ข้อที่หกบอกว่า ตามความฝันของคุณแบบ ไม่ต้องรอความสำเร็จ อันนี้คืออะไรงง คือตามความฝันของคุณแบบโดยไม่รอความสำเร็จนะคุณมีความฝันคุณอยากจะสร้างบริษัทของคุณให้ยิ่งใหญ่คุณจะเป็น ซี อี โอ เป็นผู้บริหาร เป็นคนที่มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย ท่องเที่ยวไปตามที่ต่างๆทั่วโลกทั่วประเทศ อย่างที่คุณอยากไป มีเวลามากที่จะพักผ่อน ได้ขับรถสปอร์ตสุดหรูไปที่ต่างๆปาร์ตี้ทุกค่ำคืนสาวๆเพียบอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าคุณคิดแบบนั้นตั้งแต่ปีแรกในการทำธุรกิจนะ ทุกอย่างของคุณจะหมดหายไปละลายไปในภายในพริบตาทุกสิ่งที่คุณต้องการเหล่านี้มันไม่ควรมีอยู่ในช่วงปีแรกของการเริ่มต้นทำธุรกิจ คุณไม่ควรคิดสิ่งเหล่านี้เลยนะ passion อะไรต่างๆที่แบบ passive income อะไรบ้าบอ เลิกคิดในข้อข้อนี้นะ ปีแรกที่คุณทำธุรกิจคุณคุณต้องคลุกอยู่กับมันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ว่า อย่างเมื่อกี้ข้อก่อนนะเนี่ยทำตัวเป็น ซี อี โอ นะ แล้วพอข้อนี้บอกอยากไปทำตาม passion ผมอยากมีเวลามากขึ้น ผมอยากมีเวลากับครอบครัวมากขึ้นนั่นแหละระวังบริษัทจะเจ๊งเอานะฮะวันนั้นคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะในปีแรก นะผมให้ไม่อย่างนี้คุณต้องคุณต้องขยันทุ่มเททุก ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณสามปีอ่ะอย่างนี้แล้วกันคุณทำไม่ได้ภายในสามปีนะ ข้อเจ็ด พยายามขายสินค้า หรือบริการ ที่ หลากหลายและจำนวนมากเกินไป นะความหมายก็คือว่า คุณขายของเยอะเกินไปอ่ะนะ ช่วงเริ่มต้นของธุรกิจเนี่ยคุณต้องกระชับคุณต้องมุ่งเน้นกับสินค้าและบริการเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้น ในช่วงเริ่มต้นของธุรกิจคุณต้องโฟกัส นะแต่ว่าถ้าเกิดคุณจะทำร้านสะดวกซื้ออันนี้คุณต้องขายสินค้าหลากหลายนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำร้านสะดวกซื้อคุณต้องทำสินค้าหลากหลายอย่างของบริษัทผมบริษัทเป็นที่ปรึกษาการเงินเราโฟกัสจริงๆอยู่แค่สาม สามเรื่องนะครับสามเรื่องเรื่องที่หนึ่งคือแก้หนี้อันนี้คือเราเน้นเป็นอันดับหนึ่งเลยบริษัทผมเน้นเรื่องแก้หนี้ ผมจะทำให้ทุก คนในประเทศไทยนึกถึงเรื่องการแก้หนี้ธุรกิจ SME ต้องคิดถึงบริษัทผม นี่คือ vision ของผม นะนี่คือ vision ของ Antonio Attorney นะครับเมื่อใครที่คิดถึงว่าเรื่องการแก้หนี้เป็นหนี้เสียเป็นหนี้มีปัญหาต้องคิดถึงบริษัทผมอาจจะไม่ต้องใช้บริการบริษัทผมก็ได้ แต่มาฟังช่อง YouTube ผม มาดูในเพจของผม นะนี่คือ vision ของบริษัทผม นะการแก้หนี้นี่คืออันดับหนึ่งนะเราเชี่ยวชาญในการแก้หนี้ เรารู้ทุกหนี้ที่อยู่ในประเทศไทยเพราะเราเจรจาหนี้ทุกวันเราดีลกับเจ้าหนี้เกือบทุกแบงก์ เรารู้หมดว่าจะต้องจบยังไงแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนมาหาผมมันจะจบนะมันขึ้นอยู่กับตัวเจ้าหนี้เอ้ยทุกโทษทีมันขึ้นอยู่กับตัวลูกหนี้เองด้วยนะ ไม่ใช่ว่าทุกเคสต้องจบนะ นี่คือ vision หรือสินค้าหรือบริการประเภท โฟกัสที่ผมเจาะจงที่สุดคืออันดับหนึ่งคือแก้หนี้ อันดับสองของบริษัทผมคือหาวงเงิน อันนี้ผมบอกเลยผมไม่ค่อยเน้นเพราะว่าอะไรเพราะว่า หลายคนเนี่ยเตรียมตัวรอไม่ได้ หลายคน ก่อนที่จะมาคุยกับผมเนี่ย บางทีผมต้องบอกผมไม่ได้รับงานทุกเคสนะฮะที่จะมาให้ผมหาวงเงินกู้ให้ แต่บางคนเนี่ยมาแบบมันไม่มีอะไรเลยคุณต้องเตรียมตัวอย่างน้อยหกเดือนน่ะ ถ้าคุณบอกว่าคุณเตรียมตัวไม่ได้คุณรอไม่ได้ผมก็ไม่รับคุณเป็นลูกค้าอยู่แล้ว นะรับมาก็ผิดใจกันเปล่าๆไม่รับไม่รับนะครับ ถ้ารอไม่ได้นะครับไม่รับนะในการเตรียมตัวยื่นกู้มันไม่ใช่ง่ายๆ นะไอ้ประเภทแบบอุ้ยวิ่งเต้นเส้นสายมีไหมเส้นสายมีอยู่แล้วทำธุรกิจอย่างนี้อยู่มันมีแต่เส้นสายผมพูดตรงๆคนที่เขาเซ็นอนุมัติ เขาไม่บ้าหรอก <laughs> นะจากดำเป็นขาวจะต้องเซ็นให้ผ่านเป็นไปไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โฟกัสบริการที่สองคือหาวงเงินนี่ผมก็ทำผมก็ทำอยู่นะทำอยู่ทำได้ไหมทำจบไปหลายเคสไหม ค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะนะครับนี่คือข้อที่สอง ข้อที่สามคืออะไรบริการที่สามของบริษัทก็คือเรารับเขียนแผนธุรกิจ business plan feasibility study แล้วก็ cash flow นะครับเราเขียนแผนธุรกิจให้ลูกค้า นะครับอันนี้คือสามช่องทางที่เราทำแต่ว่าอันดับหนึ่งเนี่ยคือแก้หนี้เราเน้นเรื่องการแก้หนี้ถามว่าทำไมถึงชอบนี้เพราะว่าผมชอบการแก้หนี้มันมีชั้นเชิง มันมีชั้นเชิงมันมีเทคนิคการเจรจา การหาวงเงินมันไม่ต้องเจรจาถ้าเกิดคุณทำกรอบทำ process ที่นโยบายแบงก์มันให้มันได้อยู่แล้วแต่การเจรจาแก้หนี้เนี่ยมันมีชั้นเชิงมันมี trick มันมีเรื่องราวมันมีความเจ้าเล่ห์มันมีความ ซับซ้อนซ่อนเงื่อนที่ผมสามารถช่วยลูกค้าได้ผมสนุกกับตรงนี้มันเหมือนหนังเรื่องนึงอ่ะเออเอางี้แล้วกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ธุรกิจของคุณเนี่ยต้องอย่าเยอะเกินไปในของผมมีแค่สามจุดโฟกัสจริงๆแต่ว่ามันจะมีอื่นๆมันเช่นเป็นโบรกเกอร์เป็นนายหน้าให้ลูกค้าก็มีว่าความให้ลูกค้าก็มีแต่ว่าเน้นๆหนักๆคือเราจะทำอยู่แค่สามเรื่องนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะขายอะไรก็ตามอ่ะสมมุติว่าคุณบอกว่าคุณจะเปิดร้านขายกระเป๋าคุณคุณต้องโฟกัสที่กระเป๋าเพราะคนเขาเห็นบริษัทเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าเขาเห็นร้านคุณก็ต้องคิดถึงว่าเฮ้ยร้านนี้แม่งขายกระเป๋า กระเป๋าร้านนี้แม่งสวยเนื้อดีอะไรเขาเรียกอะไรนะหนังดีหนังแท้อะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องโฟกัสแค่ไม่กี่อย่างอย่าไปแบบเลอะเทอะยกเว้นคุณจะเปิดร้านโชห่วยนะ <laughs> อันนั้นต้องมีสินค้าหลากหลาย นะครับอันนี้นะฮะ คือนะฮะคือข้อที่เจ็ด พยายามขายสินค้าและบริการให้มันหลากหลายมากเกินไปอันนี้ไม่ดีนะอืมข้อที่เจ็ด ข้อที่แปดบอกว่าคิดว่าตัวเองรู้เรื่องทุกอย่าง นะครับอันนี้เขาเรียกว่า ทำตัวให้เป็นน้ำเต็มแก้วอันนี้ไม่ดีนะเขาบอกว่าอย่าคิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่างคุณควรจะคิดว่า คุณรู้มากกว่าคนอื่นเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือการรู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไรเลย <laughs> อันนี้คือการถ่อมตนนะฮะ นะผู้กล่าวนี่คือโซเครติสนะฮะเป็นนักปรัชญาชาวกรีกนะ เขาโซเครติสบอกว่าคุณรู้มากกว่าคนอื่นเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือการรู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไรเลยนะคุณควรเรียนรู้วิธีคิดมากกว่าการคิด เพราะเราไม่สามารถเรียนรู้ได้ทุกอย่าง แต่เราต้องมีวิธีในการเรียนรู้และมีวิธีในการคิดเฮ้ยอันนี้ดีมากนะ ผมโฟกัสให้นะครับ คุณควรจะเรียนรู้วิธีคิด มากกว่าการคิด เออนะ คุณจะเรียนรู้วิธีคิดมากกว่าการคิด เพราะเราไม่สามารถเรียนรู้ได้ทุกอย่างเราไม่สามารถเรียนรู้ได้ทุกอย่างจริงนะแต่ถ้าเราเรียนรู้ว่า เออถ้าเรามีวิธีการคิดอะวิธีการคิดมันมันทำยังไงวะ เฮ้ยหรือว่าทำไมต้องมีวิธีการก็กูคิดก็คิดอะคิดคิดได้เลยอะทำไมต้องมีวิธีการมันมีนะมันมีทฤษฎีของมันอยู่แต่เราจะไม่พูดถึงในวันนี้นะฮะคุณต้องเรียนรู้วิธีการคิดมากกว่าวิธีว่ามากกว่าการคิด อ่านะ แล้วคุณจะ เขาเรียกว่าไงคุณจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆ นะเออนะข้อที่แปดก็คืออย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆอย่าแบบเฮ้ยกูรู้แล้วอันนี้ไม่เอาไม่เชื่อไม่ฟังอะไรเงี้ย พยายามเรียนรู้พยายามเรียนรู้นะครับนี่คือข้อที่แปด ข้อที่เก้า อันนี้ไม่ต้องอธิบายมากฟังแล้วรู้เรื่องเลยปาร์ตี้ปาร์ตี้หนักเกินไป ปาร์ตี้หนักเกินไปเที่ยวดึกเกินไปเที่ยวเที่ยวบ่อยเที่ยวถี่เหลือเกินเลี้ยงลูกค้าตลอดนะผมก็อาจจะผมก็อยากจะเป็นกันนะแต่ว่ามันอยู่ในช่วงโควิด <laughs> เลยไม่ได้เป็นนะไปกินเหล้าเลี้ยงลูกค้าปาร์ตี้ทุกค่ำคืนอันนี้มันไม่ดีแน่นอนไม่ดีต่อสุขภาพด้วยนะพอสุขภาพไม่ดีไปทำงานก็ไม่ไหวทำงานไม่ไหวงานการก็ไม่ดีนะเพราะฉะนั้นข้อเก้าเนี่ยสรุปสั้นๆคืออย่าปาร์ตี้หนักเกินไปนะครับ ข้อสิบนะฮะทำตัวให้เป็นเจ้านายแทนที่จะทำตัวให้เหมือนกับเพื่อนร่วมงาน บริษัทของเราเราจะมากี่โมงก็ได้ เราจะออกจากออฟฟิศกี่โมงก็ได้เพราะคุณไม่มีเจ้านายอีกต่อไปเพราะคุณเป็นเจ้านายของตัวคุณเองเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นเจ้าของกิจการจะไม่มีใครมาเป็นเจ้านายคุณคุณจะไม่มีเจ้านายมากำหนดเวลากำหนดการทำงานของคุณ คุณจะชี้นิ้วสั่งงาน ฉะนั้นคุณก็ยังคงควรจะต้องเป็นเหมือนพนักงานบริษัทที่คุณจะต้องขยันตั้งใจทำงานเหมือนเดิมเพราะคุณไม่มีเจ้านายแล้วคุณอย่าหลุดคุณอย่าหลุดใช้คำนี้แล้วกันคุณอย่าหลุด นะนี่คือข้อสิบ ข้อที่สิบเอ็ดคือ คุณไม่มีตารางงานของตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่จะทำให้คุณพลาด ยังไงก็ตามนะครับเมื่อคุณเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นผู้ประกอบการคุณต้องมีตารางการทำงานของคุณเหมือนเดิมในขณะที่คุณเคยเป็นลูกจ้างมาก่อน หรือบางทีแม้ว่าคุณเคยเป็นลูกจ้างแต่คุณก็ไม่เคยมีตารางงานอยู่ดี อันนี้ก็ช่วยไม่ได้แล้วนะแต่สำหรับผมผมจะมีตารางงานของผมเองตั้งแต่สมัยผมทำงานแล้วนะ ตอนที่ผมเป็นที่ปรึกษาการเงินผมเป็น เอฟ เอ เป็นเจ้าหน้าที่ เอฟ เอ เจ้าหน้าที่วิเคราะห์สินเชื่อธรรมดาเนี่ย ผมทำทุกอย่างเป็นตารางงานหมดผมเขียนสเกจของผมว่าผมจะทำอะไรผมจะตามลูกค้ารายนี้รายไหนโดยที่หัวหน้าผมไม่เคยมายุ่งเกี่ยวเลยผมไล่งานผมเองทุกวันทุกวัน ผมจัดตารางงานของผมทุกวันวันนี้ผมจะทำอะไรผมจะตามลูกค้ารายไหนอาทิตย์นี้ผมจะทำลูกค้าจบกี่รายอาทิตย์หน้าผมจะทำจบกี่รายภายในหนึ่งเดือนผมต้องทำจบกี่รายผมมีแพลนของผมล่วงหน้าตลอด ผมไม่ได้คุยนะแต่ว่าผมอะเข้าไปทำงานตั้งแต่ผมเป็นเด็กสุดของเขาอะผมอายุแค่ยี่ประมาณยี่สิบเจ็ด นะครับผมทำงานอยู่แค่ปีสองปีผมขึ้นเป็น เจ้านายหรือเจ้าของบริษัทให้ผมเป็น เรียกว่าไงเป็นผู้อำนวยการอะ <laughs> เอาอย่างนี้แล้วกันนะบริษัทไม่ใหญ่หรอกครับก็มีน้องๆ อาจจะว่าอาจจะตำแหน่งมันอาจจะเป็นเหมือนกับ ตำแหน่งดูดีนะแต่จริงๆแล้วมันก็มีลูกน้องแค่ประมาณ หกเจ็ด คนน่ะแต่ว่าลูกน้องผมอะทีมงานผมอะเป็น สินเชื่อแบงค์มาทั้งนั้นเลยนะคนที่สินเชื่อแบงค์ทั้งนั้นเลยแล้วบางคนอายุมากกว่าผมแล้วผมอายุยังไม่ถึงสามสิบเลย นะแล้วลูกน้องผมก็อายุสามสิบกว่าสี่สิบ แบบนี้เพราะเรามีการทำงานที่ผู้ใหญ่เขาเห็นว่าเฮ้ยเออมึงมี มึง มึงมีเขาเรียกว่าไงมึงมี หลักคิดในการทำงานอ่ะผมทำงานด้วยมีการผมทำงานด้วยการที่มีตารางการทำงานเป็นของตัวเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของกิจการคุณก็ต้องมีตารางงานของตัวเองเหมือนกัน นะครับ นะข้อสุดท้ายละข้อสิบสองนะ ข้อสิบสองบอกว่า คุณไม่รู้คุณค่าของคำว่า business plan ธุรกิจสำคัญสำหรับคุณมากนะ คุณจำเป็นต้องเขียนแผนธุรกิจของบริษัทคุณแล้วพยายามทำตามแผนธุรกิจที่คุณเขียนเอาไว้ให้ได้ business plan จะเป็นเหมือนคัมภีร์ที่คุณต้องเดินตาม อาจจะมีปรับเปลี่ยนเล็กน้อยก็ได้แต่ว่าแนวทางต้องเป็นแบบนั้นเพราะว่าอะไร เพราะว่าย้อนกลับไปในวันแรกที่คุณอยากตั้งบริษัทอ่ะ คุณอยากตั้งบริษัทเพราะอะไรเพราะอยากทำแบบนั้นแบบนี้แบบนี้นั่นแหละคือ business plan คร่าวๆไว้แล้วอะ แต่ในนั้นคุณต้องเอา business ไอ้ความคิดของคุณมาเขียนเป็น business plan ให้ได้แล้วก็มี action plan ที่อยู่ใน business plan ย่อยๆอีกทีหนึ่งว่าต้องทำให้ได้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องมี business plan และคุณต้องทำตาม business plan ให้ได้เนี่ยนี่คือข้อสุดท้ายข้อสิบสองนะ ก็ทั้ง หนึ่งถึงสิบสอง ข้อลองไปฟังย้อนหลังกันดูว่ามันมีอะไรยังไงที่คุณเป็นหรือไม่เป็นบ้างนะครับเอาปรับใช้กันเอง นะครับก็ ลองดูแล้วกันนะฮะขอให้ธุรกิจของคุณเจริญเติบโตก้าวหน้า นะให้เป็นไปตามสิ่งที่คุณต้องการและมุ่งหวังนะครับ โชคดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ผมไปละขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ